ทับปี้ค่ะ
ทุกทุกคน
ทุกทุกคน
พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา วันนี้พวกเราสองคนมาแล้วค่ะ
อืม
โอ้โห เยอะเยอะเยอะค่ะ
อืมแล้วแต่ก่อนเรามามีเวลา
ข้างหลังมันมีอีกค่ะ
อืมโดย
ตัวล่ะ ว้าวเห็ดค่ะพี่น้อง ข้างหน้าน้องเล่มปิ เก็บเลยนะคะ
แล้วแต่ก่อนนะแม่มันมีอยู่
ข้างหลังด้วย พอดีเก็บค่ะ มันบานแล้ว จังได้หลายเนาะ หลายค่ะพี่น้อง เก็บแป๊บเดียวซ้ำนี้แล้ว ปลาไกลๆต้องไปแต่เช้าแน่ค่ะ มันขับรถไกลไปกลับ แต่เห็ดมันหลายหลาย ดอกใหญ่เต็มที่ เทแพนสังเกตเบิ่งเนาะ บางปลากะ ดอกใหญ่กว่านี้หลายค่ะ ปลานี่ พันธุ์ธรรมดา ดอกเหลืองๆบ่ใหญ่ มันออกหลายกะเก็บไปเนาะค่ะพี่น้อง ซาใจนั้นแท่นอยากไปป่าใกล้ๆคุณ หิมะอย่าฟ้าวลงเด้อสิพาไปเก็บรูปภาพ ที่ว่ามันหลายๆเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เนาะค่ะมันหนักไกล ฝั่งโน้นก็มีค่ะ ดอกไม่ใหญ่ ดอกบ่ใหญ่ โอ้บ่เอาไปเบิดดอก ผ้าถ่ายรูปพร้อมชมเห็ดไปพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง เล่มปีปะเดินชมวิวพาพี่ๆน้องๆลงป้านาอา ไปดูกลุ่มอื่น ขันมันหลายๆจังเก็บเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ของน้องเล่มปี ไปกันค่ะน้องเล่มปีไปโรงเรียน แพ่นสิ ไปเก็บภาพธรรมชาติสวยๆงามๆ เอามาปั่น พี่น้องเบิง เพิ่นก็สิได้ เรียนรู้ธรรมชาติไปพร้อมเนาะ ได้ความรู้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์ ได้เห็นธรรมชาติบ้านเมืองเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวไปกลุ่มทางหน้าค่ะพี่น้อง กลุ่มด้านหน้าแท่นจำได้เนาะ บานแล้วค่ะยักน่วม อยู่น้ำยาหมด อิ่มน้ำ อันนี้มันก็น่วมค่ะ แผ่นบ่เก็บค่ะแผ่นพาพี่น้องยางส้มวิวเนาะค่ะเนาะ ผ่านค่ะ ไปหาน้องเล่มปีน้องเล่มปี อยู่ทางโน้นค่ะตะกร้าสีแดงก็อยู่กับน้อง น้องแม่ก็มี แผ่นมักยางส้มวิว แผ่นบ่หลำเอาทุกดอกนะคะ
มา
เห็ดเยอะไหมคะ พันธุ์นี้ออกเหลืองๆ ดอกบ่ใหญ่ บ่เก็บเอาทุกดอกจ้ะพี่น้อง ปล่อยให้มันเน่าเนาะค่ะเก็บบ่ไหวค่ะ เก็บไปก็บ่มีหม้องขายจ้ะพี่น้อง ร้านเพิ่นปิดได้สามอาทิตย์แล้วคันบ่กว่า อบแห้งก็หลายหลาย เก็บไปหลายกะ ทำความสะอาดนะ มันหนัก เพื่อสิแล้วโอ้ย คันเก็บไปหลายทำความสะอาดสามสี่มื้อพุ่นค่ะพี่น้อง นอนดึกนะคะ เวลาว่างก็เข้าป่าค่ะ ครึ้มสลับฝนพร้อม ชุดกันฝนก็เตรียมมานำ ได้แล่นเข้าชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็มีความสุขแล้วค่ะ อันนี้มันก็ อิ่มน้ำคักค่ะคือจังสิน่วมเนาะพี่น้อง หลายอยู่ค่ะ ได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องบ่เอาหลายเนาะ พอไหม
อืมมันพอมันพอมันพอมัน
พอแล้วเหรอคะ ได้เต็มแล้วโอ้เก่งเก่งเก่ง
มันไปนะว่ะ
หนักว่าสั่นค่ะพี่น้อง มันกิโลหนึ่งกว่าๆนั่นแหละตะกร้าหนูนั่น ของแพนได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บฝั่งโน้นค่ะต่อหน้า เล่นไปแล้วค่ะว่ามันหนักว่าสั่นก็เลยทิ่มไว้ เดินนำแล้วค่ะ แพนถือตะกร้าเองสองใบ
โอ้เยอะจังเลย
อ้าวเยอะเลยลูก แม่นอีหลีค่ะ พอแล้ว ด้านหน้าอีก โอ้โห
โอ้โห
กลุ่มใหญ่ค่ะ กลุ่มใหญ่ๆ โอ้เห็ดค่ะ ช่างภาพมาด้วยเก็บสองมือเลย โอ้เยอะเยอะ ตรงโน้นอีกค่ะ โอ้หลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันกะ มันอยากเป็นยะยายเนาะพี่น้อง เก็บไปค่ะ บานเต็มที่หญ้ามอสยิ่งอากาศเย็นก็ยิ่ง ยังเห็นชัดนะคะ
Ja
มันเพล็ดไหน
Äsken lempi kaatui.
โอ้ล้มเมื่อกี้นี้
Ja lempi ma te ja lempi kaatui puuhun.
เต็มแล้วแต่ก้าของหนูปะไปกลุ่มใหม่ปะ
Lempi rikkoi joku puu ja se on nyt kuollut puu se puu. Mä voin näyttää.
เออไม้มันล้มเนาะ
Koska minä kaan.
อืมลมมันพัดตั้งนานแล้วมันล้ม
Minä käyn. Mami tosi paljon ja me keräsin sata tuhatta sieniä.
บอกว่ามันมีหลายซาตาตุหัตตาพันกิโลเห็ดว่าสัน
Mm. Ja myöskin tuolla on yksi.
ป้าลิยอนหลายคัก
Joka vuonna sinä kerää tosi paljon.
ยกกระวัวนะ
Mä sata.
ทุกปีพันกิโล
Sata, sata meidän kerää.
ซาตากิโลว่าสัน
Mm, sata sieniä sinä keräät joka vuonna.
เห็ดฤดูใบไม้ร่วงอันนี้ก็เก็บได้แล้วพันกิโลคันพี่น้องมากก็เก็บได้หลายแต่สิเก็บไปอย่างดอกค่ะปีนี้ร้านปิดสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Tapi ค่ะมามา
เอาไปด้วยไหม
ฮะ
มันสวย
ช่วยเอา
สวยเอา
เอาเอาเอาที่จะแม่มาจะเอา
แล้วแต่คุณ
เอาเอา
ชิดเดนถ้าแม่มันอยากเอา
เอา
มันหักง่ายมันหลายค่ะพี่น้องแท่นทายให้เบิ่งค่ะ
อืม
ดอกมันหน่อย สิกลับบ้านแล้ว รีวิวธรรมชาติปันพี่น้องเบิง
Mene, sinä kävely siilin päälle. Mene nyt minä kävely siilin päälle.
แม่ไม่เก็บลูก มันเยอะค่ะเอาไว้แค่นี้
Mä sanon. Let's go now. Nyt ikka, vanha.
บลูเบอร์รี่มีแต่ก้าง ใบมันหล่นหมดแล้ว อากาศเย็น ชมวิวด้วยค่ะ ต้นคริสต์มาสแดง